สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านสวนชินโชติแฟมิลี่ค่ะ พาชมไม้มงคลยามค่ำๆค่ะ ยามโพล้เพล้ หอเงินหอทองค่ะ เนี่ยค่ะ แตกหน่อดีมากๆเลยค่ะ คุณผู้ชมเนี่ยค่ะ เต็มเลยค่ะ ก็จะปล่อยไว้แบบนี้แหละค่ะ ขยายมันก็ไม่มีที่วางเนาะแน่นไปหมด นะคะ นี่เสน่ห์นางพิมพ์ค่ะ รวยทรัพย์ตัดเง่าของเขาออกเนาะแล้วเราก็เอายอดของเขาปลูกนะคะ ต้องเอาไม้ดามไว้ เพราะเขายังไม่มีรากตัดรากทิ้งหมดเลยค่ะ ตัดเง่าทิ้งหมด บรรยากาศยามเย็นยามโพล้เพล้ค่ะ อันนี้ต้นข้าวพรรษาค่ะ ต้องเอามาให้เจอแดด นี่จะเจอแดดยามเช้าๆค่ะ หน่อเยอะมากๆ กุหลาบหินค่ะ กุหลาบหิน ค่ะ เมื่อก่อนปลูกใส่กระถางเล็กๆเนาะ เขาไม่มีสารอาหารเพียงพอก็เลยเอามารวมใส่กระถางใหญ่ๆแบบนี้เนาะ กระถางมันลึกใส่ดินเยอะ นะคะ แล้วก็ ปลูกแล้วก็โรยด้วยหินค่ะโรยด้วยหินทับเพราะว่า เวลาฝนตกแล้วมันตกลงมา ใส่ ดินกระเด็นใส่ใบเขามันจะใบไม่สวย นะคะ กุหลาบหิน อันนี้ช้อนเงินช้อนทองค่ะ ช้อนเงินช้อนทองแคระค่ะ พันนี้พันแคระ นี้เป็น งาช้างแคะค่ะลิ้นมังกรงาช้างแคะค่ะนี่ค่ะ นี่คือการขยายพันธุ์ กุหลาบหินค่ะ นะคะ อันนี้ต้นอะไรไม่รู้เนาะเนี่ยค่ะ เล็กๆตะมุตะมิ นี้นาคราชด่างค่ะ นาคราชด่าง ลิ้นมังกรแคะค่ะ ต้นนี้ กับต้นนี้พันธุ์เดียวกันหรือเปล่าก็ไม่รู้ ดูเขายาว นะคะดูเขายาวก็เลยดามไว้ค่ะ ว่าจะเอาเขาไว้แบบนี้ก็เลยต้องดามค่ะคุณผู้ชม พาชมไม้มงคลยามค่ำๆค่ะ ยามค่ำๆเนาะนะคะ ก็รื้อทำความสะอาดแล้วก็ปลูกใหม่ เสริมดินบ้าง ปลูกใหม่บ้างค่ะนะคะ เป็นมุมหน้าบ้านค่ะ มุมหน้าบ้านเล็กๆ ปลูกไม้มงคลไว้ อันนี้บัวสันโดษเนี่ยค่ะ บัวสันโดษก็ออกมาใบสวยงาม ค่ะ หัวเดียวใบเดียวค่ะ เขาถึงเรียกว่าบัวสันโดษเนาะ หัวเดียวใบเดียว นี่อีกหนึ่งกระถางค่ะ เนี่ยค่ะ หัวเดียวใบเดียว เมื่อเขาขยายพันธุ์เขาก็จะมีติ่งของเขาเนาะติ่งไปแล้วก็ไปมีหัวโผล่อีก ที่นึงแล้วก็ ออกมาเป็นใบแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ ปีที่แล้วที่ปลูกนี่มันมี5ต้นเองค่ะคุณผู้ชมเนี่ยค่ะ ปีนี้มีเป็น10ค่ะเนี่ยค่ะเขาขยายของเขาเนาะ ขยายของเขาเอง อันนี้จันดำป่า เศรษฐีเรือนทองเศรษฐีเรือนทองค่ะ อันนี้ผู้เฒ่าเฝ้าบ้านนะคะ ดอกโรยราแล้วก็ตัดดอกทิ้ง ตัดดอกแห้งเหี่ยวทิ้งแล้วก็ใบแก่ตัดทิ้งนี่ใบอ่อนของเขาขึ้นมาค่ะ นะคะ ถ้าเราไม่ตัดใบแก่ทิ้งใบอ่อนเขาก็จะไม่ค่อยขึ้นเนาะ บางคนก็ถนอมไว้อยู่อย่างนั้นแหละค่ะ ถนอมใบแก่ไว้ แบบเสียดายอะไรประมาณนี้นะคะ ใบสวยงามมากๆ อันเป็นกระถางใหญ่นะคะ คุณผู้ชมเนี่ยค่ะ กระถางใหญ่มีสารอาหารเยอะเนาะนะคะเอาดินเสริมไปบ้างแล้วค่ะ อันนี้รางเงินรางทองค่ะ อันนี้รางเงินค่ะ ไม่ใช่รางทอง มันจะมีรางทองรางนาคเนาะ อันนี้รางเงินค่ะ รางเงินเนี่ยค่ะ อันนี้เป็นกลุ่มไม้มินิเล็กๆค่ะ ตะมุตะมิค่ะ อันนี้เป็น รวยล้นฟ้าค่ะ คุณผู้ชม รวยล้นฟ้า ก็ขยายไว้ค่ะเนี่ยค่ะ แบ่งขยาย ต้นแม่ของเขาก็เนี่ยค่ะ กระถางเอามาที่แรกนี่ค่ะ แล้วก็แยกเนาะเนี่ยค่ะ แยกได้6กระถาง นะคะ มันแน่นเกินไปก็แยกออกค่ะ รวยล้นฟ้านะคะ ออกดอกค่ะ เป็นความชอบค่ะ คุณผู้ชมปลูกไว้สวยงามค่ะ ปลูกไว้สวยงาม นะคะ ปลูกไว้สวยงามชื่นอกชื่นใจ รวยทรัพย์กระถางนี้ก็ตัดเง่าออกค่ะ เอาแต่ยอดปลูกเห็นไหมคะ ปลูกง่ายมากๆ สดชื่นแต่เขาชอบร่มนะคะ ไม่ชอบแสงแดด แดดก็ต้องเป็นแดดลำไร ถ้าไปเจอแดดจังๆ ใบไหม้ค่ะ ไม่สวย กลุ่มไม้มงคลเนี่ยชอบร่มลำไรค่ะ กลุ่มนี้ก็เป็นพญาเหย่แย้ ไผ่มังกรทองค่ะ เนี่ยค่ะ ไผ่มังกรทอง จุดจะสีเหลืองนะคะ จุดสีเหลือง รายจุดสีเหลืองเนี่ยค่ะ อันนู้นขยายใหม่ค่ะ พญาเยเยตัดชำไว้ค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็เอาลงกระถางใหญ่เลยค่ะ เพราะว่าจะให้เขามีสารอาหารเนาะเนี่ยค่ะเขาก็จะแตกหน่อมาแบบนี้เหมือนหน่อไม้ฝรั่ง จ๋าลูกจ๋าจ๋าค่ะจ๋าค่ะหลานน้อย เนี่ยค่ะ ไว้ชื่นชมตอนเช้าตอนเย็นค่ะมีความสุขค่ะ ผ่อนคลายค่ะคุณผู้ชม ผ่อนคลาย ไม้มงคลโชว์ใบค่ะ ถ้าเป็นไม้โชว์ดอกนี่แล้วแต่ความชอบเนาะ ถ้าเขาบานแล้วเขาบางอย่างก็โรยไวบางอย่างก็โรยช้า บางอย่างก็หอมบางอย่างก็ไม่หอมประมาณนี้ค่ะ ป้าบัวก็เน้น ไม้มงคลโชว์ใบค่ะ ไม้มงคลโชว์ใบประมาณนี้เนี่ยค่ะ หรือทำความสะอาดค่ะตามดินตามอะไรก็ รดยาเอาน้ำราด เป็นปวกเป็นอะไรเป็น พวกแมลงเป็นอะไรนะคะ คือเอา ยาราด ลงไป ปวก มดแดงไฟค่ะพูดผิดมันจะมีพวกมดแดงไฟ กัดค่ะ เราเข้ามานี่มันจะไม่มีความสุขมันจะกัดเรา เจ็บปวดไปหมด นะคะคุณผู้ชม เอาไว้ชื่นชม ความสุขเล็กๆมุมเล็กๆนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่แวะเข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์คลิปนี้ขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปเพียงแค่นี้ก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ